สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของเซ่นไหว้เผยนางฟ้าตกน้ำมาพร้อมกลิ่นสาบเล่าเรื่องนี้ให้ฟังล่าสุดจักรินทร์รังสิมันธนากรได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าโอเค 2:50 น.ครับมาพร้อมกลิ่นสาบไม่หอมแล้วน้ำหอมหายไปแล้วพร้อมสื่อว่าเจ็บปวดเสียใจเหมือนนิทานชาวนากับงูเห่ากตอยู่แบบสุขสบายต่อได้นะแต่ผมเห็นนางฟ้าลำบากมากมีคนทำนางฟ้านางฟ้าบอกว่าสิ่งที่สัญญากับลูกเราก็ยังรักษาสัญญาแต่อยากถามว่าทำไมใจดำอย่าเอาลูกมาอ้างเพราะเธอเห็นแก่เงินเราไปไหนไม่ได้เราทรมานมากชีวิตนะไม่ใช่เกมพอที่เธอบังคับเรารับงานพาเรามาให้บอใบไม้พาเรามาตายยอมรับสิทนดูเราโดนรังแกหัวใจเธอทำด้วยอะไรกตเรามีมลทินสังคมรู้ว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นเรื่องเราฉี่แค่คิดว่าเธอจะช่วยเรากลับบ้านเราไม่พอใจแต่เธอนั่งมองเราตายด่าเราแล้วยังพูดอีกช่างมันหัวใจเธอทำด้วยอะไรลองแลกกันนะฉันทำอะไรให้เธอเสียใจไหมที่ผ่านมาจะเอาอะไรให้กินเราไม่กินเราไม่ทำถึงกับต้องฆ่ากันเลยหรอถ้าเธอดึงบอใบไม้กลับไปเราก็ไม่ตายไม่รีบนั่งลงท้ายเรือเราหนาวมากวิญญาณเราต้องแช่ในน้ำร่างกายเราเน่าไม่อยากขึ้นเราอายคนช่วยเราเยอะมากตอนนี้แต่เธอทำไมใจดำใจเธอทำด้วยอะไรเราเสียใจที่คิดว่าเราคือเพื่อนรักกันออกมาสารภาพซะเราไม่โกรธแล้วเราอยากไปอยู่บ้านพระเจ้าแต่เรายังออกเดินทางไม่ได้เรายังไม่ได้ความยุติธรรมทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ